ธรรมะคือคำตอบในวันนี้พบกับพระกิติคุณ สิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในหัวข้อเรื่อง 4 ข้อควรระวังของคนที่คิดมาก ข้อที่ 2 ก็คือคำพูดที่ปั่นหัวคนอื่น คุณจะต้องระวังคำพูดของคนที่ชอบปั่นหัวคนอื่น คำพูดที่ปั่นหัวคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือ มันเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกผิดต่อตัวเอง ถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้นะ เราจะกลายเป็นคนไม่ดี เราจะกลายเป็นคนผิดอะไรต่างๆมากมาย เป็นคำพูดที่จะใช้ยังไงอ่ะ จะใช้ควบคุมเราอ่ะ ให้เราทำตามความต้องการของคนอื่นเขา ฉะนั้นเวลาใครพูดอะไรอ่ะ โดยเฉพาะคนที่คิดมากจะต้องระวังให้ดี สำคัญคือเราต้องอ่านเจตนาเขาให้ออก ว่าเขาพูดเนี่ยเขามีเจตนาอะไรกับเรา เจตนาดีเจตนาไม่ดี อย่าหลงแค่คารมของเขา ฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีอ่ะ ตัวเองผิด ตัวเองต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเขาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย เราผิดจริงๆไหม มันผิดจริงๆไหมอ่ะ ถ้ามันผิดจริงๆก็พิจารณาไปว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เขาพูดมา มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเราว่าเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้ จะทำไม่ทำมันก็ไม่ผิด มันเป็นเรื่องของเราสิทธิส่วนตัวของเรา แต่คนอื่นเขามายัดเยียดพยายามทำให้เรารู้สึกผิดให้ได้อย่างนี้ อันนี้ก็แปลว่ามันก็อาจจะแปลว่าเขามีเจตนาที่จะปั่นหัวเรา เขาจะควบคุมเราอยู่ อย่างคนที่คิดมากจะต้องระวังคนที่ชอบพูดปั่นหัวคนอื่น ไม่ว่าจะมาควบคุมเรา หรือว่าพูดให้เราเกลียดคนอื่นอย่างเงี้ย ให้เราไปอยู่เป็นพวกเดียวกับเขา อะไรประมาณนี้เราจะเจอเยอะแยะมาก คนคิดมากจะต้องระวังอย่าตกหลุมพรางในอารมณ์ของคนที่ชักจูงเรา ไม่ว่าจะเป็นหลุมพรางด้านความกลัว พูดให้เรากลัว พูดให้เรารักเนี้ย บางทีก็จะเคลิ้มไปใช่ไหม หรือว่าทำให้เราโกรธเกลียด พูดให้เราเกิดความหลงผิด อันนี้ก็สำคัญเลย ถ้าหลงผิดแล้วเนี่ยเสร็จทุกอย่างเลย